Learn English. People. Hello everyone. How are you today? Welcome back to English classroom again. สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ต้อนรับเด็กๆ เข้าสู่วิชาภาษาอังกฤษอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้จะพาเด็กๆไปคุยเกี่ยวกับเรื่อง people People คือผู้คนนั่นเองค่ะ วันนี้จะพาเด็กๆไปบทบทสนทนาง่ายๆก่อนนะคะ ไปลองฝึกกันค่ะ Listen and say. Can I help you? Can I help you? เด็กๆลองพูดสิคะ Can I help you? Can I help you? Can I help you? Yes, thanks. I'm looking for someone. ประโยคนี้ คุณผู้ใหญ่คนนี้ถามว่า Can I help you? มีอะไรให้ช่วยไหมจ๊ะ เคทตอบว่า Yes, thanks. Yes, thanks. คือ ใช่ค่ะ มีเรื่องให้ช่วย ขอบคุณค่ะ เด็กๆลองพูดสิคะ Can I help you? Yes, thanks. Looking for. Looking for คือ ตามหาหรือมองหาอยู่ Who are you looking for? I'm looking for my aunt. ประโยคนี้ถามว่า Who are you looking for? Who แปลว่าใคร คุณกำลังตามหาใครอยู่ I'm looking for my aunt. เคตอบว่า ฉันกำลังตามหาป้าของฉันอยู่ I'm looking for my aunt. เด็กๆลองพูดสิคะ Who are you looking for? I'm looking for my aunt. Look like. Look like. Look like หมายความว่าดูมีลักษณะเป็นอย่างไร เวลาเราบอกคำว่า look like นะคะ ก็จะตามด้วยลักษณะของคนคนนั้น หรือสิ่งของสิ่งนั้น look like คือบอกว่ามันดูเป็นแบบไหนนั่นเองค่ะ What does she look like?
She has short red hair. What does she look like? เธอคนนั้นมีลักษณะเป็นยังไง She has short red hair. She has short red hair. เธอมีผมสั้นแล้วก็เป็นสีแดงนะคะ Short คือสั้น red คือสีแดงค่ะ Short red hair. Over there. Over there. Over there คืออยู่ตรงนั้น อยู่ไกลๆตัวเรานะคะ ถ้าอะไรที่อยู่ไกลตัวเรา เราอยากจะบอกตำแหน่งของมัน เราจะพูดว่า over there อยู่ตรงนู้น อยู่ไกลๆค่ะ Is that her over there? Yes, it is. Thanks. Is that her over there? ตรงนั้นใช่เธอหรือเปล่า Yes, it is. ใช่เลยค่ะ Thanks. ขอบคุณนะคะ Is that her over there? Yes, it is. Thanks. วันนี้ค่ะประโยคที่เด็กๆฝึกคือ Can I help you? Can I help you? Help แปลว่าช่วย Can I help you? คือให้ฉันช่วยอะไรไหม ถ้าเราอยากเสนอความช่วยเหลือ เราอาจพูดว่า Can I help you? ถ้าเรายินดีจะรับความช่วยเหลือนั้น เราตอบว่า Yes, thanks. Yes, thanks. ใช่ค่ะ อยากให้ช่วย ขอบคุณค่ะ แต่ถ้าเราไม่อยากให้ช่วยหรือเราไม่ต้องการความช่วยเหลือ เราตอบว่า No, thanks. ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ ขอบคุณ I'm okay. ฉันโอเค คือ ฉันสามารถทำภารกิจได้อยู่ หรือฉันยังไม่ต้องการความช่วยเหลือนะคะ Can I help you? ตอบได้สองอย่างนะคะ Yes, thanks หรือ No, thanks. I'm okay. ค่ะไปทบทวนกันอีกครั้งนะคะ Let's review. Homework หรือการบ้านในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆลองดูภาพนะคะ เดี๋ยววันนี้มีภาพให้ดูสี่ภาพจดจำได้หรือเปล่า เมื่อกี้นี้ได้ฝึกพูดกันแล้ว ลองเลือกเติมประโยคให้ตรงกับรูปภาพนะคะ ที่ให้มานะคะคือ Who are you looking for? Is that her? Can I help you? และ What does she look like? Who are you looking for? Is that her? Can I help you? What does she look like? ภาพที่หนึ่งนะคะ เคสตอบว่า Yes, thanks. I'm looking for someone. เด็กๆคิดว่า ประโยคนี้ คุณผู้ใหญ่ใจดีคนนี้ควรจะถามว่าอะไรคะ เลือกเติมประโยคที่หนึ่งให้ถูกต้องค่ะ อีกครั้งนะคะ ประโยคที่สอง ประโยคที่ให้มาคือ Who are you looking for? Is that her? Can I help you? What does she look like? เคสตอบว่า I'm looking for my aunt. เด็กๆจำได้ไหมคะ ประโยคคำถามสำหรับภาพนี้ควรจะเป็นประโยคไหนคะ อีกครั้งนะคะ One more time. Who are you looking for? Is that her? Can I help you? What does she look like? ประโยคที่สามเคสตอบว่า She has short red hair. เด็กๆคิดว่าประโยคคำถามสำหรับคำตอบนี้ควรจะเป็นอะไรคะ ประโยคต่อไปค่ะ Who are you looking for? Is that her? Can I help you? What does she look like? เคสตอบว่า Yes, it is. Thanks. จำได้ไหมคะ ประโยคคำถามสำหรับประโยคนี้คืออะไรคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆเขียนประโยคคำตอบเหล่านี้ลงสมุดได้เลยค่ะ วันนี้การบ้านง่ายมากเลยนะคะ ถ้าเราฝึกพูดพร้อมกัน เด็กจำได้แน่นอนค่ะ You are amazing just the way you are. คุณน่าอัศจรรย์ในแบบที่คุณเป็นอยู่แล้วค่ะ